สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับกลับมาเกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลไทยกับผมแป๊บสุภฤกษ์อีกแล้วนะครับโดยในคลิปนี้ครับเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวและก็ความคืบหน้าของอนาคตมาโน โพลกิ้งครับกุนซือทีมชาติไทยที่พาทัพช้างศึกครับผงาดคว้าแชมป์ศึก AFF Suzuki ครับ 2020 มาครองแบบไร้พ่ายนะครับแต่ก่อนจะไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับหลังจากอิ่มเอมกับความสุขฉลองศักราชใหม่เรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าสู่โหมดปกติโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลไทยนะครับศึกฟุตบอลรีโวไทยลีก M150 Championship ในเลกที่ 2 ก็จะ comeback กลับมาลงแข่งขันกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับก็สามารถติดตามแล้วก็เช็คโปรแกรมของทีมรักกันได้เลยนะครับว่าจะมีโปรแกรมเจอกับทีมไหนแล้วก็วันไหนบ้างนะครับส่วนทีมชาติไทยชุดแชมป์ AFF Suzuki ครับก็ยังมีงานที่ต้องสะสางกันต่อนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวแล้วก็อนาคตของมาโน โพลกิ้งกุนซือของทีมครับ โดยก่อนรับงานมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมคนเก่งก็ได้เปิดเผยนะครับว่าจะประเมินอนาคตของกุนซือรายนี้หลังจบทัวร์นาเมนต์ AFF Suzuki ครับซึ่งมาโน โพลกิ้งเองก็ได้โชว์ฝีมือเทพเลยนะครับพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอล AFF Suzuki ครับมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยเป็นการคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายแล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่ 6 ของทัพช้างศึกอีกด้วยครับถ้าวัดตามอุปสรรคนะครับที่ต้องเจอไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในภาวะที่ไม่ปกติครับการระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบมากครับต่อการเตรียมทีมโดยเฉพาะโปรแกรมการฝึกซ้อมแต่ว่ามาโน โพลกิ้งนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนทั้งหน้างานแล้วก็หลังงานครับต่างมีการวางแผนที่แยบยลเลยนะครับโดยเฉพาะมาโน่เองก็โชว์การวางแท็กติกในการลงเล่นต่างๆได้อย่างสำฤทธิ์ผลนะครับจนทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีผลงานที่จับต้องได้เลยนะครับนั่นก็คือการคว้าแชมป์ซึ่งเชื่อว่าครับผลงานที่ยอดเยี่ยมคงมีแฟนฟุตบอลแล้วก็ชาวไทยหลายคนเนี่ยเชียร์ให้มาโน โพลกิ้งได้คุมทีมชาติไทยต่อในอนาคตนะครับเพราะว่าต่อจากนี้ทีมชาติไทยก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแล้วนะครับซึ่งบรรดาทีมที่ทีมชาติไทยมีโอกาสจะเจอเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทีมระดับเสือสิงห์กระทิงแรดของเวทีระดับเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งสัญญาของมาโน โพลกิ้งเนี่ยจะหมดลงหลังวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับทว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างไรก็ดีครับผมก็ยังเชื่อว่าทางสมาคมมาดามแป้งเองก็คงมีการเรียกประชุมทีมนะครับเพื่อสรุปผลการแข่งขันซึ่งถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่แล้วนะครับที่จะต้องเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางเฮดโค้ชผู้จัดการทีมหรือทีมงานสตาฟโค้ชนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็หา จุดที่เป็นจุดอ่อนนะครับแล้วก็แผนงานต่อไปซึ่งในวันนั้นนะครับอาจจะมีการพูดคุยแล้วก็ถกกันนะครับเรื่องอนาคตของมาโน โพลกิ้งด้วยนะครับหากไม่มีอะไรพลิกล็อกครับยังเชื่อว่ามาโน โพลกิ้งน่าจะได้คุมทีมชาติไทยต่อไปครับโดยแผนงานต่อจากนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับมาโน โพลกิ้งก็ได้เตรียมแผนไว้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการเดินสายดูฟุตบอลรีโวไทยลีกในเลก 2ครับที่จะเริ่มแข่งขันกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้วันที่ 8 ที่ 9 มกราคมนะครับเพื่อเฟ้นหานักเตะเพิ่มเติมจากนักเตะ 30 คนที่เรียกมาในฟุตบอล AFF Suzuki ครับโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลังและก็กองหน้านะครับอย่าลืมว่ากองหลังเนี่ยแม้กฤษดากาแมนจะแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็นักเตะหลายๆคนก็ฟอร์มดีแล้วก็มีอนาคตที่สดใสนะครับแต่ว่าในการแข่งขันในระดับเอเชียเนี่ยมันต้องเจอกับคู่แข่งที่หนักกว่าเดิมครับตรงนี้มาโน โพลกิ้งก็รู้จุดอ่อนของทีมดีนะครับแล้วก็เตรียมเฟ้นหานักเตะมาเพิ่มเติมแล้วก็กองหน้าด้วยนะครับกองหน้าต้องบอกว่าธีรศิลป์เนี่ยแม้จะยิงไป4ประตูในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดครับแต่ก็อย่าลืมว่าผลงานของธีรศิลป์เนี่ยก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างเหมือนสมัยเป็นหนุ่มนะครับดังนั้นก็ต้องหาตัวเลือกเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมาโน่ได้วางแผนเป็นพิเศษนะครับในการค้นหานักเตะใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าพยายามหานักเตะที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับแน่นอนว่าการวางแผนของมาโน่เรียกว่าเป็นการเกาถูกที่คันเลยนะครับเพราะว่าในทีมชุดล่าสุดเนี่ยนักเตะรูปร่างสูงใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามก็นอกจากโมเดลทอมเบียแล้วก็เอเลียสดอลลอแล้วก็แทบไม่มีนักเตะคนไหนครับมีคุณสมบัติแบบนั้นนะครับการไปเจอทีมระดับเอเชียเนี่ยเรามักมีจุดอ่อนเสมอในการรับมือลูกกลางอากาศแล้วก็เจอบรรดากองหน้าที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับการได้แข้งนักเตะรูปร่างสูงใหญ่มานี่น่าจะมีการยกระดับทีมให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นโดยเฉพาะการรับมือลูกกลางอากาศนะครับซึ่งมาโน่เองพูดกว้างๆนะครับก็น่าจะเป็นการบอกไกลๆด้วยนะว่าแข้งลูกครึ่งที่เล่นในต่างประเทศก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะมีชื่อติดทีมชาติไทยในอนาคตเพราะว่าเวียดนามของปาร์คฮังซอเนี่ยก็มีการเรียกนักเตะที่เล่นในต่างประเทศเตรียมทีมนะครับเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในอาเซียนกลับมาซึ่งก็เป็นแผนและก็แนวทางคล้ายๆของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับตรงนี้ก็ต้องชมมาโน โพลกิ้งด้วยนะครับแม้ว่าจะยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสมาคมกีฬาฟุตบอลออกไปแต่ก็เริ่มทำงานกันแล้วนะครับเรียกว่าเป็นกุนซือที่มีความเป็นมืออาชีพจริงๆครับตรงนี้ต้องขอปรบมือให้กับมาโน โพลกิ้งเลยนะครับโดยเรามีข่าวเคลื่อนไหวของฉัตรชัยบุตรพรหมด้วยนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่มีการบาดเจ็บจนต้องได้รับการผ่าตัดนะครับซึ่งโปรแกรมของฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยจะมีการ เข้ารับการผ่าตัดในวันนี้นะครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับซึ่งก็จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับดูแลและก็ผ่าตัดอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะทางนายแพทย์พรเทพม้ามณีนะครับผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็นายแพทย์ภัคพลอิสระไกรศิลป์นะครับแพทย์ทีมชาติไทยแล้วก็เป็นแพทย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อด้านผ่าตัดผ่านกล้องข้อเข่าและข้อไหล่ด้วยนะครับซึ่งอยู่ในสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายของโรงพยาบาลกรุงเทพเช่นเดียวกันนะครับซึ่งหลังจากผ่าตัดนะครับก็จะมีการพักฟื้นแล้วก็เตรียมกลับมาเรียกความฟิตเพื่อกลับมาเฝ้าเสาต่อไปนะครับสำหรับบอยฉัตรชัยบุตรพรหมส่วนข่าวรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บการรักษาอาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยผมจะพยายามทำคลิปแล้วก็นำมาอัปเดตให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับก็ช่วยกันแล้วก็ให้กำลังใจบอยฉัตรชัยนะครับให้กลับมาฟิตสมบูรณ์และลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติไทยรวมไปถึงสโมสรอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดให้ได้อีกครั้งนะครับนอกจากนี้นะครับแล้วก็มีข่าวซื้อขายนักเตะนะครับมาฝากกันเล็กน้อยนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกในเลกที่2แล้วนะครับซึ่งจะปิดประตูแล้วก็ปิดหน้าต่างซื้อขายนักเตะวันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในเวลา 17 นาฬิกา ก็จะไม่สามารถโยกย้ายกันได้แล้วนะครับซึ่งข่าวมาแรงที่สุดก็คงไม่พ้นกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ที่เราทำคลิปไปเมื่อวานนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะย้ายมาร่วมทีมการท่าเรือ FC ตอนนี้เกือบจะ 100% แล้วนะครับก็ต้องรอดูการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับทางสโมสรต่อไปนะครับอีกหนึ่งคนนั่นก็คืออดิศักดิ์ไกรษรครับกองหน้าของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็จะเตรียมย้ายเข้ามาร่วมชายคาแพสเตเดียมเช่นเดียวกันกับเจนภพโพขีครับที่เพิ่งมีการโยกย้ายมาร่วมทีมการท่าเรือ FC ก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งทั้ง3คนน่าจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวนะครับกับสโมสรการท่าเรือ FC ในช่วงเย็นของวันนี้นะครับก็ต้องเรียกว่าตลาดซื้อขายนักเตะในวันสุดท้ายค่อนข้างที่จะคึกคักเหลือเกินนะครับก็ต้องถือว่าเป็นการเติมความแกร่งนะครับของการท่าเรือ FC นะครับเพื่อลุ้นแชมป์ศึกบอลลิโวไทยลีกในเลก 2 อย่างเต็มตัวเลยก็ว่าได้นะครับส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆให้มีการแถลงข่าว Official ออกมาอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแล้วก็มาพูดถึงรายละเอียดกันต่อไปนี่ก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราทำคลิปมาเป็นเรื่องราวสบายๆนะครับเดี๋ยวเรื่องความเข้มข้นในต่างๆเดี๋ยวจะมีประเด็นอะไรร้อนแรงขึ้นมาอีกก็ต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ